วิด สิบเก้า แบบนี้คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานทำงานกันอย่างเข้มข้นโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยตามแนวชายแดนนะคะถ้าดูข้อมูลตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นตัวเลขที่น่าตกใจข้อมูลจากกองทัพบกเปิดเผยว่าระยะเวลา
ครับ
สิบ วันที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมผู้ที่ลักลอบเข้าเมืองตามแนวชายแดนได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสี่รายค่ะ พันเอกสมัทชัยแปลงสายผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบหก นะคะเปิดเผยข้อมูลว่าในช่วงที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่กองกำลังชายแดนทุกช่องทางทั่วประเทศไทยค่ะยังคงปฏิบัติภารกิจกันอย่างต่อเนื่องกองทัพบกได้มีการเปิดเผยสถิติการจับกุมตรวจพบแล้วก็จับกุมแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมถึง หนึ่ง สิงหาคมที่ผ่านมานะคะสามารถจับกุมได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คนค่ะเป็นชาวเมียนมา สามสิบสี่ คนลาว สิบแปด คนเวียดนาม สาม คนจีน สิบ คนและชาวไทยที่เข้าเมืองผิดกฎหมายอีก แปดสิบสี่ คนรวมถึงผู้นำพาไทย สี่ คนแล้วก็เมียนมาอีก หนึ่ง คนด้วยกันค่ะ
สำหรับกองกำลังชายแดนด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนของทหารพรานที่ สามสิบหก นะครับยังคงจัดกำลังพลยุทโธปกรณ์เข้าร่วมกับทุกภาคส่วนในภารกิจเพื่อสกัดกั้นการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายทั้งช่องทางหลักช่องทางธรรมชาติและได้เพิ่มระยะเวลาลาดตระเวนเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อติดตามตั้งแต่ต้นทางทั้งการกระทำผิดกฎหมายทุกรูปแบบการลักลอบเข้าเมืองโดยที่ผ่านมานะครับได้รับความร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่ให้เบาะแสที่เป็นประโยชน์ต่อเจ้าหน้าที่ทหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างสม่ำเสมอครับ